ปูที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ ทุกคนไปขุดมาจากอำเภอปราสาทนะคะ เราก็จะมาทำการอ่อมปูนะคะ ทุกคน เอาอวัยวะออกนะคะ จะได้ไม่เหม็น เหม็นหึงนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมคะ ปูมันๆนะคะ มันปูนะคะ แกะกระปูนะคะ ส่วนนี้เอาออก เอาทิ้งนะคะ จะไปเคี่ยวให้เป็นมันนะคะ ทุกคน ปูที่เราแกะได้นะคะ วันนี้แกะได้หนึ่งกะละมังนะคะ อันนี้มันที่อยู่ในกระดองนะคะ เราจะแคะเอาแต่มันออกนะคะ ไม่เอากระดองไปตำด้วยกันนะคะ ตำเอาแต่เนื้อนะคะ นี่ไปเลยค่ะทำการตำหลังจากแยกปูแล้วนะคะ เราก็จะทำการแคะมันปูนะคะ ทุกคน แคะเอามันปูออกนะคะ กระดองเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันจะออกสีดำนะคะ ถ้าเราตำทางกระดอง มันจะออกสีดำนะคะ จะไม่สวยแคะมันปูออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปต้ม สวยนะคะ เหลืองสวยตำเอาเนื้อ ตำคั้นเอาเนื้อนะคะ ทุกคนก็เอาปูมาตำเพื่อจะตรองเอาเนื้อมันก่อนนะคะ ทุกคน ปูที่ไปขุดมานะคะ จากทุ่งนานะคะตำให้ละเอียดแล้วก็เอาไปตรองเอาน้ำเอาเนื้อปูนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แตด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ เพื่อจะเอาเนื้อปูนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการตรองนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะทำเองกินเองไม่เป็นไรค่ะสะอาดอยู่แล้ว เราก็จะทำการตรอง เอากากออกก่อนนะคะ แล้วก็ตำอีก3รอบนะคะ เราก็จะตำอีก3รอบ เนื้อยังอยู่เต็มเลยนะคะทุกคน วิธีทำแกงอ่อมปูนะคะ ต้มเอามันปูนะคะทุกคน ตำ3รอบนะคะ ค่ะมันปูที่เราแคะออกมาจากกระดองนะคะนี่ เนื้อปูที่เราได้มานะคะ ใส่หม้อลงไปเคี่ยวนะคะทุกคน ไม่ต้องเทให้หมดนะคะเพราะมันจะมีกากอยู่ ไปต้มเลยค่ะ พอเราได้มันปูคั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาต้มนะคะทุกคน กินอยู่แบบบ้านๆนะคะทุกคน ต้มแล้วนะคะ ไปเราต้องเคี่ยวให้มัน แตกมันนะคะ เดือดแล้วจับตัวเป็นก้อนแล้วเราก็จะทำการ ส่วนหนึ่งเราก็จะแกงนะคะทุกคน ส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บเอาไว้นะคะ มันปูที่ได้นะคะ มันปูครุหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ใส่ถุงไว้นะคะ ไว้กินเมื่ออยากกินนะคะทุกคน ครุหนึ่งเรากินไม่หมดหรอกค่ะ แต่เราก็แปรรูปไว้นะคะ